แดงเอาไปส่วนหนึ่งซะก่อนอย่าพาออกมาเออ ถือถุงมันไปโลดนั่น เหรียญหาเหรียญสิบเนี่ยมันมีอันของมันอยู่แล้วก็ต้องไปเทออกเหรียญหาเหรียญสิบเนี่ยมันเป็นอันละสิบอยู่แล้วเออเออ อืม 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 อันที่ร้ายก็นั่นก็ว่ามันยังถุงหนึ่งไปเลยเออพอเหรียญสิบเขาเป็นหยัง ผู้ว่ามีก็ยกมือใส่หัวตอนอยากให้โยมได้ติดน้ำกันนะสร้างเจดีย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างไว้ให้แล้วเป็นหิน เฮาก็เลยอยากให้มันดูงามขึ้นกว่าเก่า มีส่วนร่วมส่วนจตุปัจจัยก็จะมาสมทบ ในการสร้าง สถานที่ที่พักสงฆ์แห่งนี้ ให้มันเป็นที่พักปฏิบัติธรรมเป็นวัดสมบูรณ์ต่อไปในอนาคตเนาะตอนนี้เป็นการเริ่มต้น พิจารณาต่อโลดนะ จะกินข้าวกินน้ำแล้ว เขาจังมาถวายพระถวายปัจจัยที่เดียวแล้วก็รับพร นะแล้วก็จังเฮาจัง มา จิตนะ เฝ้าเด้อเดี๋ยวฝนมันสินำ อ๋อเป็นโนบามาล่ะ เป็นโนมาแล้ว เอานิมนต์ฉันเราได้ขนาดเด้อให้แล้วล่ะกันนิมนต์ฉันตามถ้าอยากใส่นั่งใส่ก็ได้ขนาดนิมนต์ นะ โยมแม่ซี่เอาให้แม่ซี่พิจารณาอาหาร ถ้าแม่ซี่แล้วแล้วก็ โยมซอยพิจารณาเจ้าของเด้อ นะก็เบิ่งหมู่นำ นะเอาหน่อยๆอย่าเอาหลายเอาพออิ่ม เนาะ พิจารณาก่อนให้กินไปก่อนเนาะอนุโมทนาสาธุนำกัน
ไปความนั่นไม่เด้อพระแก้วมรกต
สาธุสาธุ
ผู้เสียงสวยๆมากๆไปสิมา
อันนี้
แล้วก็ข่าวนำเนาะ
พระแม่
บริจาคน้ำก็บ่พอเนาะอัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใดฉันแล้วก็ จังเอาจังเอาถ้วยให้แม่ออกเนาะ เออจังกะละมังนี่เอากะละมังพระนี่โยมเนาะ
สาธุสาธุ
กัปตัน กัปตันมานี่ก็เอากระปูนี่มาเอามาเอาเขาไหมนี่ เอา หมอกันถวาย อืม ไปเลยแต่ยันมาเอาเด้อ อัน อืม คนไปตั้งเอาเขาลงไป อืม
ไข่เจียวเฮ้ยแซ่บบ่แม่กบนี่ล่ะไข่เจียวแม่กบนี่ล่ะ
หังสัมมาสัมพุทโธเวน สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ โธภะคะวะติโยยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคาราชยันโตโพธิยาโมเลสัก นันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร
ชยชยวรุณยเพชยชยราคาเสสุรภูชเตชา โรเมนทคานาชยชยราชาธิราชชย ชยโกวิรุณโกวิรูปโคจันทิมาระโยจาปาชุนโหโกมาโรทตารตะโกอัทรสมหาเทวาสิทิตาปัสสะอาคโยเอสิโน สาเอสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุงโกชโยโพธิมันเด โพธิมันเดปะโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณะมเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต ารมีสัมปันโนเนคัมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคัมมะ มัทธปารมีสัมปันโนนิสังสยโสโคโนภะคะวะขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน